ลุงหลอด FC ครับมือนี้พามาเบิงหางบั้งไฟนะครับ สู่โลดสีนะครับ ผมมักจังกินนะครับ ว้าวนะครับอ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับว่าสู่โลดสีเอาสิยางไปทางใดนะครับ ผมอ่ะนี่ครับผมอาจารย์สร้าง มาแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สร้างสวัสดีสุผู้สุคนนะครับ ผม โอ้พอเห็นลุงหลอดนี่ตั้งใจทำงานเกินเหตุแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวัสดีครับผมนี่นะครับผมสู่โลดสีนะครับ ผมนี่ เอามารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับได้คิวได้ครับ คิวเจ็ดนะครับ ผมเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหวานจิลิลิเลียบนะครับ ผมเอานี่ครับให้กำลังแรงใจกันนะครับ สู่โลดสีนะครับบางนี้นะครับ ผมต้องเสียงดังในจักหน่อยฮะ เป็นบั้งไฟที่เฮาหูจักนะครับ ผมเอาคุณเลือกเกินนะครับสำหรับหน้าตาผู้นี้นะครับ ผมเหลือแต่หมานบ่มื้อนี้
เหลือแต่หมันครับ
เหลือแต่หมานลำโตเป็นยังไง
ดี
ดีเลยเห็นบ่
ครับผม
เอาลำโตหางเครื่องเอ้ยลำโตนั่งต่อเป็นไงมื้อนี้
เดี๋ยวว่านั่งตัวเขาเนี่ยมา
<laughs> ท่านได้มานึกว่าเสียวแถวนี้นึกว่าผู้นี้นะครับลำโตลำโตนี่แหละครับนายต่อนะครับผมอ่ารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับคิวเจ็ดเท่านั้นเองนะครับสำหรับสู่โลดสีนะครับเหลือแต่หมานนะครับเมื่อนี้นะครับผมคิวเจ็ดนะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานสู่โลดสีรับรองหวานจิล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 ิขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ